ส้มผักนี่แนวมักของพ่อใหญ่อยู่ได บัวใส่ปลาทู สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาเที่ยงๆบรรยากาศดีๆฝนหย่อยปอกๆปอกๆก็สิได้มากินข้าวเที่ยงได้มื้อนี้ก็มีแกงสายบัวใส่ปลาทู แล้วก็ลาบปลาดุก คันแม่นเห็นพ่อใหญ่สายกินก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นำแหน่ บรรยากาศยามเที่ยงๆมื้อนี้อากาศดีอยู่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดี พ่อใหญ่ก็สิมากินข้าว เฮ็ดเวียกงานภาระอิหยังแล้วกินข้าวเว็นก่อน โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ แกงบัวใส่ปลาทู ลูกสาวกับแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดออกมาส่ง มีส้มผัก ส้มผักนี่แนวมักของพ่อใหญ่อยู่ได ลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย กับผักสลัด ดีดีดี แกงปลาอันนี้แกงสายบัว ใส่ปลาทู เกือบลืม เดี๋ยว น้ำสวรรค์บ่ไงว่าท่านได้ลอง บ่ได้ลองน้ำสวรรค์มันบ่ จวดเด้ เออ น้ำสวรรค์รองลงก่อนกับลาบปลาดุก เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ลาบปลาดุก เออ เฮ้ย ดีดี บรรยากาศก็ดีเด้พี่น้อง ฝนกำลังรินจาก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  พ่อใหญ่ก็กินข้าวกับลาบปลาดุกกับแกงสายบัวใส่ปลาทู แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ ส้มผัก เออ มื้อนี้แซ่บแฮง แกงสายบัวใส่ปลาทูนี่ แซ่บขนาด เออ ดีดี เวลา พ่อใหญ่ก็เฮ็ดก็สิไปเฮ็ดเวียกงานการสร้าง แซ่บคัก นี่เว้ย บรรยากาศดีอีหลีครับ พ่อใหญ่ก็กินไปเรื่อยๆ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว พ่อใหญ่ก็ต้องไปทำงานธุรกิจของพ่อใหญ่ หดหญ้าหดหยังในสวน แล้วไป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายนำแหน่ บรรยากาศยามเที่ยงๆ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย ลาบปลาดุกนี่ก็แซ่บ แซ่บ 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 เอ้ย บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย ฝนก็ครึ้มครึ้มรินๆ อยู่ น้อยๆ อยู่ ปอกๆ แป๊กๆ เวลาก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้บัดนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว พ่อใหญ่ก็สิได้กันทำการทำงานได้บัดนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายแด่ น้องนุ่งพี่น้องทั่วประเทศ ครับ จงมีแต่ความสุข สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ